ฟิวเบามากเลยแล้วกูมันก็ชอบเล่น
โอ้โห
เล่นเบา
ถ้าต้นเกมจนคือเราลำบากแล้วนะ
แม่งฟิกใส่กู
ตัวเรามันเล่นยากอะเย็ดโดละ ตายหมด ไม่มี ulti อะดิถ้าเข้าไปนะตายนะเว้ย
สวยจัด โอ้กูโดนเกณฑ์อีก
มันจะเอ๋มันเราเสียเยอะแล้วนะห้าคิวกับมังกรหนึ่งตัว
กดสามเล่นกับ ใหญ่
มาเจอทีมเปิดไมค์ด้วย ดูเหมือนเขาจะไม่อะไรแล้วกัน
เลยแล้วกูมันก็ชอบเล่น
โอ้โห
เล่น
มันจะเอา
เบาในเกม
<laughs> ต้นเกมเกือบแล้ว น่าจะโดนมูลาดสับฟรีครับ ผมแก้มูลาดไม่เป็น ส่งให้เขาแบนมูลาดไปแต่เขาไม่แบน ด่าผมกลับมาด้วยว่า ไอ้ลาว ไม่เป็นไร เจอคนแบบนี้ก็อย่าไปหัวแข็งสู้นะครับ ไม่มีประโยชน์อะไร มีแต่จะทำให้ทีมเสียเปรียบ โอมาเขาเวทแดง เฝ้าแดงให้เพื่อนกัน
ตายแน่เลยวะ ไม่หมดเชื่อเอ้าตาย
เรียบร้อยเอลสูโอมาได้ปะนะ ถ้าต้นเกมจนคือเราลำบากแล้วนะ
โอ้แม่งฟิกใส่กู
ตัวเรามันเล่นยากอะ
หมด
เย็ดโดละ ตายหมด
รับโง่
มึงไม่บอกให้มันถอยอ่ะ
เขาพุ่งพอดีเว้ย
หมดเสียหมด
อีกสิบวิมังกรเกิดแล้ว เราน่าจะไปแก๊งเลนมังกรดีกว่า ไม่มี ulti อะดิ
สวยจัด
ถ้าเข้าไปนะตายนะเว้ย
โอ้กูโดนเกณฑ์อีก บนไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโดนดึงอีก
กี่ตัว
มันจะเอ๋มันจะปา skill ฟรีแล้วเวลสี่แล้ว
แม่งเอากูคาป้อม
สู้ได้สู้ได้ ไม่เอาดีกว่าครับ
เน็ตเล่นกันไม่เข้ามือ
อะไรมึงเห็นไหม
เอาแล้วเพื่อนบวกอีกแล้ว กลับครับ
ป่วยเฮียอะไรของมึงเนี่ย
เราเสียเยอะแล้วนะห้าคิวกับมังกรหนึ่งตัวที่หน่อยที่ได้ดาร์กลับมา กดโซโล่แล้วมาเจอตีกดสามแบบนี้มันเล่นยากครับ เอาอีกแล้วเพื่อน โดนทุ่มมันอะเราไม่ได้ขึ้นไปด้วยเลยมูลาดมันเล่นฟรีจัดตาเนี้ยเล่นไหม
กูโดนมาต่อ
มันดึงมันดึง
เล่นจะได้ไม่ลง โดนสับฟรีก็ ผมแก้มันไม่เป็นเว้ยผมถึงบอกให้แบนอะเชี่ยมันซ้อนสวยจัดไปทันวะ
ที่มึงหลอดเติมมากู
ได้
เนี่ยเพื่อนได้หมดอยู่ไอเอ
โอ้ย
ulti ไปแล้วครับ ฟ้าอยู่นะ
เขาบูนะครับ
ป่าเข้ามาทำล่างบ่อยนะครับ
มาหมดเลยโอ้เมดช้าจัดเมดมาช้าจัด
โอ้เม็ดมา เล่นกันไม่เป็นทีมเลยกดสาม
เมดยิงเลนมา
เยี่ยเล่นกับ ใหญ่
ใครเล่นพลาดนี้คือด่าเลยใช่ไหมเนี่ย
มันจะ
ทีมเนี้ยเล่นง่ายอยู่นะ พูดถึงแต่เวทหนักไปหน่อยทีมเขา มันดีตรงกายภาพเขา
เล่นไม่ได้
อะไร
ไม่ค่อยแรงเนี่ยแหละ เฮ้ยไม่ได้วะ
เอ
เซตของไว้ก่อน เอาไว้สับเผื่อตายเวฟบนดันนะ
แก้ เดียวแบบ
จะบวกเหรอ เอนโซหายด้วย ได้แล้ว เวฟบนเข้าแล้ว
กลางว่ะ
โอ้โห กูโดน cancel อะไร เพนมาละ เรามีดาบอยู่ อีกสิบสองวิ ulti เพื่อน โอ้ ดอกไม้ไม่โดนไง
เนี่ยเฮียไม่ใครไม่ไม่เติมกัน
เรายังไม่ตกเป็นเป้าครับ <laughs> รูปเกมตอนนี้ก็ค่อนข้างดูดีอยู่นะ ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมาก ผมว่าจะบวกได้อะ
อย่างน้อยแตกก็ไอ้กรรม
ถ้าเอนโซเขาเอาบวกได้ ได้เลย ไม่ได้เล่นอีกแล้ว ไปรอซ้อนซิลดีกว่า ซิลน่าจะดัก จะดักหรือจะเคลียร์ เคลียร์เลยเหรอ ไม่รอด้วย
แม่ แล้วแล้ว
ได้อยู่กลางเลยกลางเลย
โฟเรนได้หมด โฟเรนได้หมด
<laughs> เดี๋ยวเราทำเว็บบนไปครับเผื่อเลนกลางพลาดเดี๋ยวเราเลือกผิดวะน่าจะไปตีคองดีกว่าปะ
โอ้เพนมา
กูล้าง
เรียบร้อยเราเอาบนแรกไปตอนนี้คือแบบเสียงวุ่นวายจัดนะ
เลิกกูไม่ไป
เดี๋ยวเรารับ wave นี้ก็ไปรับ wave กลางแล้วก็ไปเติมเพื่อน อืมไม่ตายผมยังกะมันไม่แม่นนะมุลาดนะมันจะเช็คพุ่มปะเดี๋ยวแวบออกไปเล่นครับถ้าเขาเดินผ่าน
มันไม่ไม่วะ เฮ้ยเล่นดิเล่นดิ
โอเคเพื่อนมี dark น่าจะเล่นได้มันเคลียร์ได้ปะ
อ๋อ
เพนมากู กูโดนเพนทุกรอบเลย สวยสวยปักสวย
แต่เมื่อกี้
มันโดนสตันติด
โอ้ย อุ้ย
กู
เกือบตาย
โดน
<laughs> คีบมึงอย่ามาตีกูดิเดี๋ยวไปทำเวฟล่างดีกว่าครับหาฟาร์มตังหน่อยต้องไปโซนมังกรแล้วอ่ะถ้าเขาได้ไปเนี่ยไม่ได้นะ
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงไอ้เหี้ยหนึ่งสองตายเลยวะโล
โอมาตันสวยปะเนี่ย
ตามแล้ว
ไม่ถึงถอยพอมันไม่ถึงไง
เน็ตเด้งโอ้เพนไอ้สัตว์
ข้ามไปโน่นละ
เป็นโซไปเป็นโซไป
มาแล้ว
ตักดีกว่า มันเห็นไหม
ไอ้เหี้ยสกอร์สกอร์กูชอบเลย
นี่ไงเรียบร้อย
<laughs> ไม่เพื่อนกาได้วะผมกาไม่เป็นต้องไปทำล่างขึ้นมาปะเนี่ยน่าจะจบได้เลยครับ
ทำเลยทำเลย ที่โลยิงเฮ้ยมันลำว่ะ
ตั้งหลังอีก เดี๋ยวนี้ ตีไม่เข้าอีกไอ้เหี้ย เข้าแล้ว โอ้ ยกเข้าแล้ว
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
โอ้ยยี่ไม่มีใครแทงให้เพื่อนเลยทำแรงพอเลย เอ้า
จบแล้ว บางทีถ้าเจอคนนิสัยแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องฟังเขามากก็ได้นะครับถ้าคิดว่าอันไหนดีกว่าก็ แนะนำให้ ทำแบบนั้นดีกว่าบางทีการเดินเกมของคนที่มาสามคนกับกดคนเดียวมันไม่เหมือนกันนะครับยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้แหละใครชอบก็รบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับชอบมากกว่านั้นก็กดแชร์วันนี้บ๊ายบายจ้า